สวัสดีครับผม name MT นะครับผมตอนนี้อยู่รายการ How to Cool Kids นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการมัดผมนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมเอาไว้ผมสั้น แล้วทีนี้ผมก็รู้สึกว่าเฮียเบื่อโลกว่ะตัดผมแม่งบ่อยบ่อยเกินไปว่ะ เราก็เลยไว้ยาวแม่งเลย พอผมเริ่มไว้ยาวปุ๊บผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแม่งรำคาญเว้ยเฮียพอกูรำคาญไอสัตว์แต่กูจะตัดก็ไม่ได้เฮียแม่งเสียทรง เราก็เลยต้องแบบหาวิธีเว้ยเพื่อให้เวลาเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าทำเฮียอะไรแม่งไม่ได้รำคาญอ่ะเราก็เอาหนังยางเนี่ยมารวบมัดผมเลย อันดับแรกเราต้องมีหนังยาง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ผมมีหนังยาง วิธีก็คือรวบขึ้นไปง่ายๆปึ๊บเสร็จมัด มัดทบหนึ่งแล้วก็รัดตรงกลางของแม่งไว้อีกอันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเหมือนโบเว้ยแล้วเราก็ปล่อยเหี้ยข้างหลังนี่ไว้ แค่นี้เลย ส่วน trick ของแต่ละคนก็ไปเพิ่มเติมกันเอาเองนะ อยากจะใส่สีอยากจะใส่อะไรก็เอา ระวังมีเลือดด้วยแล้วกัน
เมื่อก่อนมึงมองข้ามตอนนี้มองคุยอะไรอะทำเป็นมองหน้าแล้วมึงมองคุยอะไรอะเมื่อก่อนมึงมองข้ามตอนนี้มองคุยอะไรอะมองคุยอะไรอะมึงมองคุยอะไรอะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ กดหน่อยดี ไหว้ละกดเถอะ กดกระดิ่งด้วย กดมาให้หมดอะ ตรงที่บอกไปเนี่ยมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเลย นะกด Subscribe อะ และกดกระดิ่งอะ โอ้ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะ กดเถอะ ได้โปรดนะ กดได้แล้วกดเถอะขอร้อง ขอร้องกดได้ไหม ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเลอกดเถอะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ กดหน่อยดี ไหว้ละกดเถอะ กดกระดิ่งด้วย กดมาให้หมดอะ ตรงที่บอกไปเนี่ยมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเลย นะกด Subscribe อะ และกดกระดิ่งอะ โอ้ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะ กดเถอะ ได้โปรดนะ กดได้แล้วกดเถอะขอร้อง ขอร้องกดได้ไหม ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเลอกดเถอะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ กดหน่อยดี ไหว้ละกดเถอะ กดกระดิ่งด้วย กดมาให้หมดอะ ตรงที่บอกไปเนี่ยมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเลย นะ